ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเลาะพามาดูครับ สูตรหมูย่างย่างหมูเนี่ยนะครับ วิธีย่างก็ วิธีทำเนาะก็เอาไปซื้อเนื้อหมูมาครับ1 กิโล 2 ขีดนะครับจะเป็นเนื้อสะโพกเนื้อสันคออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว คนส่วนมากก็นิยมสันคอเนาะ แต่ผมจะบอกว่าสันคอเขาบอกว่านุ่มนะครับแต่จริงๆแล้วยังมีอีกนะนุ่มกว่าสันคอคือแก้มหมูนะครับเนี่ยครับ แก้มหมูเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม แก้มหมูเนี่ย คือเขาจะนุ่มกว่าสันคอมากเลยนะครับแต่ว่าหาซื้อยากนิดนึงนะครับเราต้องไปซื้อตรงที่เขาขายเยอะๆนะครับ ปริมาณเยอะๆนะครับเราไปซื้อตรงนั้นนะครับเพราะว่าตัวมันก็อาจจะมีแค่2แก้มเองเนาะใช่ไหมครับ วิธีทำก็ ล้างหมูให้สะอาดนะครับแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นบางๆเนาะปกติเขาเป็นชิ้นอย่างนี้มานะครับถ้าเราไปซื้อมาก็จะไปหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็แล่หน่อยแล่ให้บางกว่านี้อีกนะครับแล่บางๆกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาหมักนะครับมาแล่เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยก็ เอามาใส่กระมังนะครับใส่กระมังแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ ใส่กระมังแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยพริกไทยนะพริกไทยขาว ถุงเล็กๆนี่ครับซื้อมาเป็นแผงอ่ะก็จะเป็นถุงนี้เนาะ นะครับถุงเล็กๆนะครับแล้วก็ไปตำนะครับ ใช้ประมาณ4 กรัมนะครับพริกไทยขาวเนี่ย4 กรัมนะครับกระเทียม15 กีบนะครับกีบเล็กกีบใหญ่ก็ไม่เป็นไรหรอกกระเทียม15 กีบนะครับ แล้วก็ ตำกระเทียมอะไรให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยก็เอา ผงชูรส1 ช้อนชานะครับถ้าใครกินก็ใส่ไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็รสดีนะครับรสดี1ช้อนชา นะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม2 ช้อนชาแล้วก็ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม2 ช้อนชาแล้วก็เกลือนะครับครึ่งช้อนชานะครับน้ำกระเทียมดอง1 ช้อนโต๊ะช้อนที่เรากินข้าวนะครับแล้วก็น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะนะครับที่เรากินข้าวเนาะ แล้วก็ น้ำตาลทรายเนี่ยใครจะใส่ก็ไม่ใส่ก็แล้วแต่ใครกินหวานนี่ก็ใส่น้ำตาลไป1 ช้อนชานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำใส่ประมาณสัก4 ช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปเลย4 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พอเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็เอามาใส่กระมังนะครับกระมังหมูที่เราใส่ไว้นะแล้วก็เอามาคนนะครับให้เข้ากันแล้วก็รอมาสัก15 นาที20 นาทีก็รอไปนะครับหรือจะไว้นานๆก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาย่างเนาะ การย่างเตาไฟเนี่ยมันเตามันต่ำเห็นไหม ต่ำแล้วบางทีถ่านใส่ถ่านเยอะมันร้อนอย่างเงี้ยเรา ถ้าเป็นเตาใหม่ก็มันจะไม่มีขี้เถ้านะครับแต่ถ้าเตาเก่าเนี่ยเราเอาขี้เถ้าด้านล่างนะครับตักมาแล้วก็ยกนี่ขึ้นนะครับเอามาโรยใส่ให้ไฟมันอ่อนนะครับเอาขี้เถ้ากบไว้นะครับไฟมันก็จะอ่อนค่อยย่างไปนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ก็จะออกมาแล้วก็สีมันก็ ประมาณนี้นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับอันนี้เสร็จประมาณ4 ชิ้นนะ จานใหญ่เลยนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้คือสูตรของพะเลาะเองเนาะ ก็พะเลาะสองเบิงก็ขอบคุณเพื่อนที่แวะเวียนไปเยี่ยมชมช่องนะครับ พะเลาะพยายามที่จะทำอะไรนะ สูตรอาหารอะไรนะ พวกยำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำพวกยำอะไรแกงเกิงอะไรมีเยอะแยะหมดนะครับ แต่วันนี้เอาหมูย่างมาก่อนนะครับ สูตรหมูย่างไปก่อน อันนี้สูตรพะเลาะเองนะครับ อร่อยนะครับ ลองทำดูนะครับ ก็พะเลาะขอบคุณเพื่อนที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมช่องนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ